สถานี Banpong สถานี Banpong ทุกท่านมีความลงใจขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจอดเทียบชานชาลาที่ 1ครับรถด่วนขบวนที่ 86 นะครับต้นทางนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ถึงก่อนเวลา10 นาทีนะครับเลยต้องจอดรอเวลาออก แต่คลิปก็ ตัดจบก่อนเลยแล้วกันเนี่ย